กินใสดีวะคนค่อยบ่เห็น อย่ามาเด้อคน อย่ามาเด้อมาลักกินผู้เดียวอยู่นี่ดอก มาพี่น้องแซ่บๆมากินอยู่หลังบ้าน จังค่อยบ่มีไผเห็น โอ้ยมาพี่น้องแซ่บๆนำกันค่ะตำหุ่งมันน่ะ
เฮ็ดหยังเนาะ
อืม ผักอะไรล่ะ เสียงผู้ใดวะ
เฮ็ดหยังเนาะกินน้ำแน่ ลี่กินหยังก็
มา ผู้ใดก่อนนั่นน่ะ
ลี่กินอีหยัง
มากินตำหุ่ง
อ้าวกินแน่โอ้เป็นตาแซ่บแท้
กินหลายคำเนาะกินหลายคำ
อืม
มาข้างล่างแซ่บๆจังมาใส่ มันจะใส่
ลี่มาจากป่าเลยแล้วมาไหลดูคนกิน
อ๋อ อุตส่าห์มาลีกินเนาะ
ญาติคนกินจ้า อืม
แซ่บบ่
แซ่บอยู่ หมดเลย
จากมาแตะใส่ จากมาแตะใส่อืมก็เลย
อยากแล้วหาจอบอยู่น่ะ
อุตส่าห์มาลีหลังบ้าน พี่น้องเอ้ย มาลีปานใดก็มาเห็น
หาจอบกินอยู่เลยล่ะ
อืมแซ่บๆน้องก่อนพี่น้อง อืม ฮ้อน
อืม แบบเด้อ
อืมก็มีอีกนะ อืม
กินหลายๆกันนะ
อืม มันดี อุตส่าห์มาดีเด้อพี่น้องเอ้ยยังนำมาพ่ออยู่
อืม
บ่ปวดขาบ่
ปวดเยอะเดี๋ยวนั่งจักบาทกันนะ
ห่าเอ้ย
ไม่ได้กินซ้ำตำมะม่วงก็ได้
โอ้ย กินหยังบัดน่ะ
ไม่ได้กินแล้วหมดแล้วเด้
โอ้ย พี่น้องเอ้ย เงึดนี่
กำลังแซ่บก็ได้
โอ้ย
เกี่ยงตับ
เอ้ย เอาเอาไปกินผู้เดียวซะกินดอก เอาแล้วกันนี้โอ้ เอากองกัน
ไปดีกว่า
เงืดนี่